วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง หนึ่งถึงหก พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ The Cup Talk โรมาโนยันชันหงแดงไม่มีแผนซื้อแบ็คขวาคนใหม่แทนเทน ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับนักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลี รายงานในพอดแคสต์ Here We Go ระบุว่า ลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่ซื้อแบ็คขวาคนใหม่ในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน แม้ว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมกำลังจะย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้ก็ตามนะครับ โรมาโนระบุว่าลิเวอร์พูลได้วางแผนให้คอนเนอร์ บราดลีย์แบ็คดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์เหนือขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในซีซั่นหน้าถึงแม้แฟนบอลบางส่วนจะมองว่าควรเสริมแบ็คขวารายใหม่แต่ดูเหมือนว่าบอร์ดบริหารหงแดงจะเชื่อมั่นกับขุมกำลังที่มีอยู่กูรูเลือดมักกะโรนีกล่าวว่าในเรื่องของแบ็คขวาสิ่งที่ผมได้ยินมาคือพวกเขามีความสุขมากกับคอนเนอร์ บราดลีย์พวกเขาเชื่อว่าคอนเนอร์ บราดลีย์สามารถเป็นส่วนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลในอนาคตได้พวกเขาเชื่อว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มาก ความรับผิดชอบในการเป็นแบ็คขวาตัวจริงของลิเวอร์พูลจะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงแต่พวกเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้มีทุกอย่างที่พร้อมจะกลายเป็นผู้เล่นที่สำคัญในทีมของอาร์เนอ สล็อตผมเคยไปที่แอนฟิลด์เพื่อดูเกมลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริดน่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมผมจำไม่ได้แล้วแต่เกมนั้นคอนเนอร์ บราดลีย์เข้าสกัดบอลและได้สร้างปฏิกิริยาที่เหลือเชื่อจากแฟนบอลมันเป็นปฏิกิริยาที่สุดยอดจริงๆในแอนฟิลด์ผมคิดว่านี่เป็นการเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ที่สมบูรณ์แบบในช่วงเวลานั้นแสดงเห็นว่าลิเวอร์พูลในฐานะสโมสรรวมถึงแฟนบอลพร้อมที่จะไว้วางใจเด็กคนนี้พวกเขาพร้อมที่จะไว้วางใจคอนเนอร์ บราดลีย์ฉะนั้นเรามาดูกันว่าพวกเขาจะทำอะไรในตลาดแต่คอนเนอร์ บราดลีย์ถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญคนต่อไปในตำแหน่งแบ็คขวาและพวกเขาไว้วางใจเขาอย่างเต็มที่ในอนาคตโรมาโน่กล่าวทิ้งท้ายนะฮะ โอ้ยก็สิซื้ออันเอาไว้แน่เพื่อเขาเจ็บเขาหยังก็สิซื้อให้กูแน่ไอ้แม่นมึงขี้เหนียวอยู่บ่เศร้าเนาะพี่น้องเอ้ยกูงัด เดือดจัดเมอร์ฟี่จวก FSG ต้องรับผิดชอบหากเทนซบมาดริด แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของทีมหงแดงควรรับผิดชอบหากเทนส์อเล็กซานเดอร์โนย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปเล่นกับเรอัลมาดริดแบบฟรีๆในซีซั่นหน้า แม้ว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับจะยังไม่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะอำลาลิเวอร์พูลเพื่อไปค้าแข่งในสเปนแต่สื่อหลายแห่งรายงานตรงกันว่าดาวเตะในวัย หก ปีตอบรับสัญญา ห้า ปีจากมาดริดไปตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วและจะมีการเปิดตัวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ขณะเดียวกันนับตั้งแต่ที่ข่าวลือแพร่สะพัดออกมานะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนก็กลายเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกพูดถึงในหมู่แฟนบอลเดอะค็อปซึ่งส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นไม่พอใจที่จะสูญเสียผู้เล่นระดับนี้ไปโดยไม่ได้รับผลตอบแทน อย่างไรก็ตามนะครับเมอร์ฟี่ได้พุ่งเป้าไปที่กลุ่ม FSG ที่ไม่มีการเสนอสัญญาใหม่ให้แก่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนนับตั้งแต่ต่อสัญญาครั้งล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับวิจารณ์บอร์ดบริหารของสโมสรควรบริหารจัดการทรัพยากรนักเตะให้ดีกว่านี้ อดีตดาวเตะชาวอังกฤษนะครับกล่าวผ่านเดอะมิเรอร์สื่อชั้นนำว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนไม่มีความผิดที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวนั่นเป็นความผิดของสโมสรผมเข้าใจถึงความผิดหวังของแฟนๆที่ไม่ได้รับเงินจากการย้ายทีมในครั้งนี้แต่คุณต้องมองโลกตามความเป็นจริง เทนอาจถูกขายได้เมื่อเขาไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่เมื่อปีที่แล้วหรือปีก่อนนั้นในวงการฟุตบอลเป็นที่รู้กันว่าหากคุณมีผู้เล่นที่สโมสรอื่นต้องการหรือชื่นชมคุณจะพยายามรักษาสัญญาฉบับใหม่ไว้เพื่อพวกเขายังมีสัญญาเหลืออีกอย่างน้อยสองปีหากผู้เล่นไม่ต้องการสัญญาฉบับใหม่พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะถูกขายสโมสรต้องปกป้องทรัพย์สินนั้นเอาไว้ซึ่งไม่ใช่กรณีนี้เสมอไปแต่สโมสรได้ปล่อยให้เกิดสถานการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ใช่แค่สถานการณ์นี้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงสถานการณ์อื่นๆอีกหลายสถานการณ์ที่พวกเขาอาจสูญเสียผู้เล่นที่ดีที่สุดและทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดออกไปโดยเปล่าประโยชน์ผมเข้าใจความหงุดหงิดของแฟนๆที่นักเตะลูกหม้อคนหนึ่งกำลังจะจากไปเขาทุ่มเททุกอย่างให้กับสโมสรและคว้าแชมป์มาได้ทุกอย่างกับลิเวอร์พูลคุณไม่สามารถตำหนิโอกาสที่เขาจะไปทำแบบนั้นกับสโมสรอื่นได้เลย ท่านี้นอกจากอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แล้วนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะรับการต่อสัญญาชุดใหม่กับลิเวอร์พูลเช่นกันนะฮะ โอ้ยกูเหลือเงินบริหารแนวไหนเนาะมันแม่นอยู่บ่ล่ะครับพ่อพี่น้องกรณีเทนเนี่ยโอ้โหไม่น่าจะทำให้ต้องย้ายฟรีได้เลยนะฮะถ้าขายจริงๆเนี่ยถ้ามีสัญญาผูกมัดกันอยู่เนี่ยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยนะฮะเงินจำนวนที่จะขายได้นะครับ กูละเงิดเฮ็ดอิหยังกันอยู่พวกสู FSG โว้ยขั้นแขว เจมี่ คาร์ราเกอร์เตือนเทรนต์ระวังเดอะค็อปหมดรักหากโยกซบมาดริด เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลนะฮะก็ได้ออกมาเตือนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมหงส์แดงเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหากตัดสินใจย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้นะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะฮะมีรายงานมาว่าอเล็กซานเดอร์โนตอบรับเงื่อนไขส่วนตัวจากเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจะเซ็นสัญญาระยะยาวกันถึง ห้า ปี พร้อมค่าเหนื่อยสูงถึง สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยกันไปตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะ ขณะเดียวกันนะครับหากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงอเล็กซานเดอร์โนจะได้ไปร่วมงานกับจูดเบลลิงแฮมเพื่อนสนิทร่วมทีมชาติอังกฤษที่ซานติอาโกเบอร์นาเบวในซีซั่นหน้าและการตัดสินใจดังกล่าวก็จะเป็นการยุติความสัมพันธ์กว่า ยี่สิบ ปีระหว่างดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีกับสโมสรลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามนะครับเจมี่ คาร์ราเกอร์มองว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนจะรับการปฏิบัติที่แตกต่างออกไปจากสาวกเดอะค็อปอย่างแน่นอนหากย้ายไปสวมเสื้อราชันชุดขาวโดยกล่าวว่าในฐานะเด็กท้องถิ่นคุณจะได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างเสมอโดยเฉพาะเมื่อคุณย้ายออกจากแอนฟิลด์เรื่องนี้ชวนให้คิดถึงคำถามสำคัญว่าเทนส์ต้องการเป็นเหมือนใครมากกว่ากันระหว่างสตีเวน เจอราร์ดหรือสตีฟ แม็กมานามานแม้การย้ายทีมของแม็กมานามานไม่ได้ทำให้สิ่งที่เขาสร้างที่ลิเวอร์พูลเสื่อมเสียมากนัก แต่ก็ยังมีประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงว่าตอนที่เขาย้ายออกสโมสรไม่ได้รับค่าตัวจากผู้เล่นที่เคยเป็นกองกลางตัวรุกระดับแนวหน้าของพรีเมียร์ลีกและผลกระทบนี้ยังคงสะท้อนเห็นทุกครั้งที่เขากลับมาแอนฟิลด์ในฐานะแฟนบอลหรือนักวิจารณ์ความรักจากแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เคยได้รับนั้นไม่เทียบเคียงกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างร็อบบี้ ฟาวเลอร์สำหรับเทนคำถามนี้อาจเป็นสิ่งที่ควรไตร่ตรองเพราะผลกระทบที่ตามมาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในช่วงระยะเวลาการเล่นฟุตบอลเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของเขาในฐานะส่วนหนึ่งของเมืองและแฟนบอลในระยะยาวอีกด้วย แม้จะดูน่าสนใจเมื่อคิดว่าการย้ายไปอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างเรอัลมาดริดจะมีรายได้มหาศาลและโอกาสในการคว้าถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือแชมป์ลาลีกาสเปน แต่ชีวิตหลังเลิกเล่นฟุตบอลนั้นยาวนานกว่าเงินหรือถ้วยรางวัล สำหรับเจอราร์ดที่แม้จะมีช่วงเวลาเกือบย้ายไปเล่นที่เชลซีภายใต้การคุมทีมของโจเซ่ มูรินโญ่รวมถึงความสนใจจากอินเตอร์มิลานและเรอัลมาดริดแต่เขาเลือกอยู่ต่อเพราะรักษามรดกในฐานะตำนานของสโมสรการตัดสินใจเช่นนี้เป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับสถานการณ์ของเขาในสายตาแฟนบอลลิเวอร์พูลแม้แต่การพิจารณาย้ายทีมในช่วงเวลานั้นยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเขากับแฟนบอลช่วงหนึ่ง ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับเทรนต์คือการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวมันเป็นเช่นเดียวกันกับแม็กกาแฟนบอลรู้สึกว่าสโมสรกำลังเสียผู้เล่นมูลค่า แปดสิบ ล้านปอนด์ไปโดยเปล่าประโยชน์และพวกเขาจะไม่ชอบใจนักกับเรื่องนี้คำแนะนำของผมสำหรับเทรนต์คือเซ็นสัญญาฉบับใหม่พร้อมเงื่อนไขการปล่อยตัวที่เหมาะสมซะซึ่งจะช่วยให้สโมสรมีเงินเพิ่มขึ้นหากเรอัลมาดริดหรือทีมอื่นตัดสินใจทำตามสัญญา ทัศนคติของแฟนบอลที่มีต่อโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งทั้งคู่จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่เหมือนกับทัศนคติที่มีต่อเทรนต์มันมีหลายสาเหตุแต่สาเหตุหลักคือปัจจัยของการเป็นนักเตะท้องถิ่นความรู้สึกคือการได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลควรเป็นความทะเยอทะยานสูงสุดสำหรับเด็กในเมืองลิเวอร์พูลมันเป็นแบบนั้นสำหรับไมก้าไมเคิลสตีวีและตัวผมเองและจะเป็นในแบบเดียวกันสำหรับเทนส์และเคอร์ติส โจนส์ คาร์เกอร์กล่าวทิ้งท้ายนะโอ้โห แฟนบอลเดือดเผาเสื้อเทนประท้วงข่าวลือย้ายซบเรอัลมาดริดกระแสโลกโซเชียลระอุนะครับเรียกร้องสล็อต drop สตาร์ดังพ้นทีมแถมเผาเสื้อกันแล้ว เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับเมื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งได้ทำการเผาเสื้อเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเพื่อแสดงความไม่พอใจตามข่าวลือที่ว่าแบ็คขวากุสกันกำลังจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ รายงานจากเมลสปอร์ตครับระบุว่าราชชุดขาวมั่นใจจะคว้าตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์โนไปร่วมทีมได้โดยแหล่งข่าววงในของสเปนเปิดเผยว่าการย้ายทีมครั้งนี้นั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วด้วยสัญญาที่กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์พร้อมกับเวอร์จิล ฟานไดค์และโมซาลาห์ทำให้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมดังจากสเปนอย่างต่อเนื่องข่าวลือดังกล่าวจุดกระแสความไม่พอใจในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างรุนแรงโดยคลิปวิดีโอที่เปิดเผยแพร่บน X หรือ Twitter เดิมแสดงให้เห็นแฟนบอลรายหนึ่งกำลังเผาเสื้อของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและชูเสื้อที่ถูกไฟไหม้ขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจ เสื้อตัวดังกล่าวนะครับถูกไฟไหม้จนเป็นรูขนาดใหญ่แสดงให้เห็นถึงความเดือดดาลของแฟนบอลรายนี้ หลังข่าวดังกล่าวแพร่กระจายออกไปแฟนบอลจำนวนมากได้แสดงความโกรธเคืองผ่านโลกโซเชียลมีเดียและเรียกร้องให้อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมหงส์แดง drop เทนต์อเล็กซานเดอร์โนออกจากทีมในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาล ส่วนตัวผมผมจะ drop เทรนต์ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลอยากให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของการปิดฤดูกาลอยากให้เขาได้กล่าวอำลาแฟนบอลรายหนึ่งกล่าว อยากให้เขาได้นั่งเป็นตัวสำรองอยากให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองแชมป์หรือขบวนพาเหรดให้เขาดูทีมจากที่บ้าน แฟนบอลอีกรายหนึ่งเห็นด้วยและเสริมว่าอย่าให้เขาได้ลงเล่นอีกอย่าให้เขาเข้าสนามแอนฟิลด์ตอนที่เราชูถ้วยแชมป์ drop เทรนต์ในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลแฟนบอลอีกคนกล่าวขณะที่รายถามว่าเทรนต์จะได้ลงเล่นในเก้าเกมที่เหลืออยู่ไหมผมรู้ว่าเขาบาดเจ็บแต่เขาจะได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกหรือไม่ผมไม่คิดอย่างนั้น การย้ายทีมที่เป็นไปได้ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลเพราะเขาไม่เพียงแต่เติบโตมาจากทีมเยาวชนแต่ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลก หลังจากที่เขาเข้าร่วมทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุหกขวบอเล็กซานเดอร์โนได้ประเดิมสนามในฐานะนักเตะในวัย สิบแปด ปีในเกม อี เอฟ แอล Cup กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปี สองพันสิบแปด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ลงสนามไปแล้ว สามร้อยสี่สิบเก้า เกมและเป็นกำลังสำคัญในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่กับหงส์แดงอเล็กซานเดอร์โนยิงไป ยี่สิบสอง ลูกกับอีก แปดสิบเจ็ด อาซิสต์นอกจากนี้แบ็คขวารายนี้ซึ่งคว้าแชมป์ไปแล้ว แปด รายการกับสโมสรในวัยเด็กยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ในช่วงหลังก็ถูกท้าทายในตำแหน่งโดยคอนเนอร์แบรดลีย์และแฟนบอลหลายคนรู้สึกว่าอเล็กซานเดอร์โนควรถูกแทนที่ด้วยนักเตะชาวไอร์แลนด์เหนือในเกมที่เหลือของฤดูกาลนี้พร้อมทั้งเรียกร้องให้เขาถูกปลดจากตำแหน่งรองกัปตันทีมนะฮะโอ้โห เผาเสือกันเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ด่วนเรอัลมาดริดอาจต้องจ่ายลิเวอร์พูลแม้เทนย้ายฟรี ศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับอาจทำให้หงแดงได้เงินจากราชชุดขาว แม้ว่าเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็คขวาคนสำคัญของลิเวอร์พูลกำลังจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวเมื่อสัญญาหมดลงในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้แต่หงแดงยังคงมีโอกาสได้รับเงินค่าตัวจากราชันชุดขาวอยู่ สัญญาของเทนอเล็กซานเดอร์โนกับลิเวอร์พูลกำลังจะหมดลงและมีรายงานว่าเจ้าตัวใกล้บรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริดแล้วซึ่งเรื่องนี้สร้างความกังขาให้กับหลายฝ่ายโดยเฉพาะการที่เทนอเล็กซานเดอร์โนจะย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัวอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลอาจได้รับค่าตัวจำนวนหนึ่งหากเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนตัดสินใจย้ายไปเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเรอัลมาดริดต้องการให้เทนอเล็กซานเดอร์โนลงเล่นในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่ขยายทีมเข้าร่วมไปเป็น สามสิบสอง ทีมซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคมโดยเรอัลมาดริดต้องลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มกับอัลอิลัด ปาซูกาและซาลซ์บวกซึ่งตรงกับช่วงที่อเล็กซานเดอร์โนยังคงมีสัญญากับลิเวอร์พูล ดังนั้นเรอัลมาดริดจำเป็นจะต้องเจรจาจ่ายเงินให้กับลิเวอร์พูลเพื่อขอปล่อยตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์โนออกจากสัญญาก่อนกำหนด จำนวนเงินอาจเป็นเพียงแค่การจ่ายค่าชดเชยสำหรับสัญญาเดือนสุดท้ายซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ แปดแสน ปอนด์ถึง หนึ่งล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเงินจำนวนมากกว่านั้นได้ ลิเวอร์พูลนะครับไม่มีข้อผูกมัดที่จะปล่อยตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์โนให้ย้ายไปสโมสรอื่นก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมและอาจนำข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์ที่เรอัลมาดริดเคยยื่นเข้ามาในช่วงตลาดการขายนักเตะเดือนมกราคมมาพิจารณา ลูอิสติลนักข่าวจากเมล รายงานมาว่าเรอัลมาดริดต้องการตัวเทนต์อย่างมากเพื่อให้เทนต์ได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้หากเขาเซ็นสัญญากับพวกเขา ซึ่งสิ่งนี้เองจะทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบในการเจรจาที่ต้องเร่งรีบภายใต้กรอบเวลาที่จำกัดฟีฟ่าประกาศเมื่อวันพุธว่าเงินรางวัลสำหรับทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้อาจสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์หรือ เก้าสิบหกจุดเก้า ล้านปอนด์สำหรับทีมที่ชนะเลิศในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ สโมสรสามารถลงทะเบียนผู้เล่นใหม่สำหรับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพได้ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมิถุนายนและสามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมได้ในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนถึงวันที่สามกรกฎาคม น่าสนใจว่าแม้เรอัลมาดริดจะไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลและพยายามลงทะเบียนเทนต์อเล็กซานเดอร์โนสำหรับรอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งเริ่มในวันที่สี่กรกฎาคมพวกเขาก็ยังคงต้องได้รับอนุญาตจากลาลิกาสเปนและพรีเมียร์ลีกเนื่องจากตลาดการซื้อขายนักเตะยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการสำหรับทั้งสองลีกแต่คาดว่าเรื่องนี้จะเป็นเพียงขั้นตอนทางพิธีการมากกว่าการเจรจากับลิเวอร์พูลนะฮะกำขี่ดีกว่ากำตดเว้ยพ่อแม่พี่น้องเอารุ่นเฮือกสุดท้ายมึงจังไดก็สิไปแล้วก็ให้กูได้นะจังหน่อยนึงก็ยังดี ด่วนขนคิงสแตนอัพขนงูดากชูฉันลิเวอร์พูลเล็งอิซักด้วยข้อเสนอนักเตะแลกบวกเงินหวังนิวคาสเซิลปล่อยตัว หงแดงเตรียมใช้โกเมสและควอนซาเป็นส่วนหนึ่งในดีลเสริมแกร่งสาลิกาดงในตำแหน่งที่ขาด ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับตกเป็นข่าวล่าสุดว่าเตรียมยื่นข้อเสนอนักเตะแลกบวกเงินเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ รายงานระบุว่าหงแดงนะครับเตรียมทุ่มงบประมาณเสริมทัพอย่างหนักหลังจากเฟเดริโก คีซ่าเป็นผู้เล่นใหม่เพียงรายเดียวเท่านั้นที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปีที่ผ่านมาโดยมีข่าวว่าดามิเยส เดโกโจตาและหลุยส์ดิอาร์ตอาจย้ายออกจากทีม ขณะที่โทเรนส์อเล็กซานเดอร์โนก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดส่วนโมเมดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์ก็จะหมดสัญญากันในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ด้วยเหตุผลนี้ลิเวอร์พูลจึงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอิซัก มิลอตเกอร์เกสและเจอร์มี่ฟิมปง อย่างไรก็ตามนะครับนิวคาสเซิลได้ตั้งค่าตัวอิซักไว้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ซึ่งนั่นอาจเป็นอุปสรรคต่อการเจรจาตามรายงานจากทอสปอร์ตนะครับลิเวอร์พูลอาจยื่นข้อเสนอนักเตะแลกบวกเงินเพื่อโน้มน้าวสาลิกาดงปล่อยตัวอิซักโดยมีโจโกเมสและจาเรลคอนซาซึ่งเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาจถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งในเดียวซึ่งหากการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นจะช่วยเสริมแกร่งในตำแหน่งที่ขาดให้กับนิวคาสเซิล อิซักนะครับกลายเป็นผู้เล่นที่เนื้อหอมสุดๆในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากทำงานอย่างยอดเยี่ยมกับสาลิกาดงโดยในการนี้เขายิงมาแล้ว ยี่สิบสาม ลูกกับอีก ห้า แอสซิสต์จากทั้งหมด สามสิบสาม เกมในทุกรายการฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดการซื้อขายนักเตะกล่าวถึงอิซักว่าอาร์เซนอลต้องการอิซักเชสโกเป็นอีกชื่อในลิสต์ลิเวอร์พูลก็สนใจอเล็กซานเดอร์อิซักเช่นกันมีการติดต่อกับคนใกล้ชิดของนักเตะแล้วทั้งสองสโมสรสนใจอเล็กซานเดอร์อิซักสำหรับอาร์เซนอลก็คือเป้าหมายสูงสุดสำหรับลิเวอร์พูลเขาเป็นหนึ่งในชื่อที่พวกเขากำลังพิจารณาในตำแหน่งนั้น แล้วเราจะรอดูว่านิวคาสเซิลต้องการทำอะไรเพราะพวกเขายืนยันที่จะเก็บนักเตะไว้แต่เรารู้ว่าเมื่อมีเงินก้อนโตมาวางอยู่บนโต๊ะบางครั้งมันก็เกี่ยวกับกฎควบคุมการเงินและสิ่งต่างๆเหล่านี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ